เมื่อเราเผชิญหน้ากับภาวะวิกฤต การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ผมคิดว่าสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับ ก็คือการป้องกันตนเอง และการให้กำลังใจกับผู้อื่น ในยามนี้นะครับ เราต้องให้กำลังใจกันเข้าไว้ สามัคคีกันเข้าไว้ และที่สำคัญ ถ้าเราสามารถเป็นผู้ให้ได้ตามสมควร ย่อมเป็นเรื่องที่ดีอย่างยิ่ง คุณพ่อของผมท่านเคยสอนผมไว้ตั้งแต่เด็กว่า ถ้าเราสามารถช่วยเหลือใครได้ ให้ทำทันที เพราะการให้ไม่ใช่แค่การให้ แต่ว่าการให้คือการสร้างแรงขับเคลื่อน โมเมนตัม และที่สำคัญ การให้คือการส่งต่อความหวัง ผมคิดว่าสิ่งที่มีความสำคัญในวันนี้ก็คือการมีความหวัง หวังว่าวันพรุ่งนี้จะดียิ่งขึ้น หวังว่าเราจะเดินไปข้างหน้าต่อไป และที่สำคัญเราต้องเชื่อมั่นในตัวพวกเราทุกคน ในโอกาสนี้ครับ ผมขอเป็นส่วนหนึ่งเพื่อสร้างความหวัง โดยการที่จะส่งมอบนะครับหน้ากากอนามัยจำนวน ยี่สิบสี่ กล่อง ให้กับผู้ที่มีความต้องการจริงๆ ซึ่งผมรู้ดีแล้วครับว่าจำนวนเพียง ยี่สิบสี่ กล่องนั้นคงจะเล็กน้อยมาก ถ้าเทียบกับสถานการณ์ที่พวกเราทุกคนจะต้องฝ่าฟันในคราวนี้ แต่ถึงกระนั้นครับ ผมก็ยังคิดว่าผมอยากจะให้พวกเรารู้ว่าสังคมของเรามีความหวัง เราต้องเป็นกำลังใจให้กันมากๆ เป็นกำลังใจให้บุคลากรผู้เสียสละทำหน้าที่มากๆ เห็นอกเห็นใจกันมากๆ แล้วเราจะต้องมีความหวังว่าวันพรุ่งนี้จะต้องดียิ่งขึ้น สำหรับผู้ที่ต้องการนะครับหน้ากากอนามัยจริงๆ ตอนนี้ผมมีทั้งหมดด้วยกัน ยี่สิบสี่ กล่อง และจะส่งมอบให้ท่านละหนึ่งกล่อง จนครบ ยี่สิบสี่ กล่อง ในคราวนี้เนี่ยนะครับ ขอเฉพาะท่านที่อยู่ในประเทศไทย สำหรับท่านที่ต้องการหน้ากากอนามัย สามารถพิมพ์มาได้ใน inbox ของเพจผมเนี่ยนะครับ แล้วจะมีแอดมินนะครับพูดคุยในรายละเอียดต่อไป ยกตัวอย่างเช่น ชื่อเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็สถานที่สำหรับการจัดส่ง โดยผมนะครับขอทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าท่านที่พิมพ์มาใน inbox แล้วถ้าหน้ากากอนามัยที่ผมจัดเตรียมเอาไว้หมดแล้ว หรือไม่ได้มีคนตอบนะครับใน inbox เนื่องจากอาจจะมองไม่เห็น หรือจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม ขอให้ท่านเข้าใจกันนะครับว่าตรงนี้ต้องขออภัยไว้เลยนะครับ ทั้งนี้นะครับเงื่อนไขในการส่งมอบหน้ากากอนามัยเป็นไปตามที่ทางทีมงานของผมกำหนดนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับ ขอให้ทุกท่านปลอดภัย ดูแลตัวเองดีๆนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันมากๆ สวัสดีครับ